ไอ้เรื่องพี่แมวกล้วยเทือน เตือนข้ออนุญาตยังเอากล้วยเทือนมาค่ายเอาหยวกกล้วยมาค่ายเทือน <laughs> พี่แมวว่าบ้ากล้วยเช้าเช้า คุณนายได้เลยคูดไงโอ้หนังคูด
หน้าบ้าน
คือไม่ว่างค่ะคุณนายไรแกจะไม่ว่างกลางวัน
แกจะไม่ว่างเนี่ย
กลางวันแกมีภารกิจแกต้องมาคูด แกต้องมาคูด ภารกิจ
พูดได้
ค่ะ
เรียกพูดได้เลย
แม่ไม่กินถั่วเทียม แกเป็นลมวังเนี่ยไงไม่ได้ นู่นได้ตังอยู่ในถาดอ่ะหนู ตังแต่อยู่ในถาดอยู่เลย
ตังก็เอาตังมาให้ก็
อ๋อ นู่นไปบ้องวัวพรางมาแต่แน่
เดินนะเดินนะเดินนะ
ครับ
อะไรอ่ะ ก็เจ็ด
ไปแล้ว
แล้ว ก็เจ็ดนอน
เดี๋ยวทำมั่งค่ายเปลือ แม่ไม่กินเดี๋ยวเทียมแม่เป็นลมวังเนี่ย เออ มันชื่ออะไรเลยอะ มันไม่เป็นชื่อแล้ว แล้ววันนั้นมันไปอำเภอจากยศมังค้าไปเป็นชื่อทำมัง <laughs> มันไม่เป็นชื่อแล้ว นายอำเภอในลัดเส้นแล้วจากยศทำมังเป็นยศมังค้า ตอนไปแล่ตอนมันเป็นชื่อแล้วตอนนั้นมันไม่ต้องมาเที่ยงกับเรา